สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้เรื่องการคูณทศนิยม ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเรียนรู้วิธีการคูณทศนิยมกันก่อนนะคะสำหรับการคูณทศนิยมก็จะมี2ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นแรกก็จะทำเหมือนการคูณจำนวนนับ ส่วนขั้นที่2นั้นเวลาเราตอบเราก็จะต้องตอบเป็นทศนิยมนะคะ ขั้นแรกให้เราเขียนเลขให้หลักทางขวาสุดตรงกันก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มคูณจากขวามาซ้าย ตัวใดคูณได้10หรือมากกว่า ก็ให้ทดหลัก10นั้นไปทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็บวกกับผลคูณหลักทางซ้ายต่อไป ขั้นนี้ก็จะเหมือนกันกับการคูณจำนวนนับนะคะ ต่อไปเวลาเราจะตอบนะคะ เราจะตอบเป็นทศนิยม โดยนำจำนวนทศนิยมตัวตั้งบวกกับจำนวนทศนิยมตัวคูณนะคะ ก็จะได้จำนวนทศนิยมของคำตอบว่าต้องตอบกี่ตำแหน่งนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ ขั้นตอนการคูณสั้นๆก็คือตั้งหลักให้ขวาสุดตรงกันนะคะ แล้วนำเลขคูณกันเหมือนจำนวนนับ แต่ตอบเป็นทศนิยมโดยเอาจำนวนทศนิยมตัวตั้งบวกตัวคูณนะคะ ตัวอย่างนะคะคุณครูมี 9.3 คูณ 7.2 นะคะ เราก็มาเขียนคูณในแนวตั้งก่อนนะคะ เอาตัวตั้งกับตัวคูณเขียนโดยตัวทางขวาสุดให้ตรงกันนะคะ แล้วเริ่มคูณเหมือนกันกับการคูณจำนวนนับเลยนะคะ เวลาที่หนูตั้งคูณหนูอาจจะไม่ต้องนำจุดมาก็ได้นะคะ เพราะวิธีการคิดเราจะคิดโดยที่ยังไม่มองจุดก่อนนะคะ ขั้นแรกบรรทัดแรกก็เหมือนกันกับการคูณจำนวนนับเลย คือเอา2คูณกับ 93 ที่เป็นตัวตั้งนะคะ ไม่ต้องมองจุดทศนิยมนะคะ ขั้นที่2 7 ก็คล้ายกันกับการคูณจำนวนนับที่ 7 อยู่ตำแหน่งที่2 เหมือน 70 คูณกับ 93 นะคะ อันนี้คิดเหมือนจำนวนนับก่อนเลย ต่อไป 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 9 เป็นเท่าไหร่คะ 18 หนูก็เขียนเลขเรียงกันแบบนี้เหมือนการคูณจำนวนนับเลยนะคะ ขั้นต่อมานะคะ หลักขยับไปด้านหน้าเหมือนการคูณหลัก10ก็เติม0หลักหน่วยไว้ก่อนเลยนะคะ 7 คูณ 3 ได้เท่าไหร่คะ 21 ใส่ 1 ทด 2 7 9 63 บวกตัวทด 2 เป็น 65 เก่งมากค่ะ แล้วเราก็บวก2บรรทัดนี้เป็นคำตอบก่อนนะคะคำตอบของเราก็6บวก0เป็น6 8บวก1เป็น9 1บวก5เป็น6 6บวก0เป็น6นะคะ จากนั้นเราจะตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง หนูก็ดูทศนิยมตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งมี1ตำแหน่งนะคะ ตัวคูณก็มีอีก1ตำแหน่ง บวกกันเป็นเท่าไหร่คะ2ตำแหน่งนะคะ ดูจุดทศนิยมตรงไหนให้ดูแค่หลังจุดนะคะ หลังจุดมี1ก็คือ1ตำแหน่ง หลังจุดมี2ก็คือ2ตำแหน่งนะคะ แต่ข้อนี้มี1ทั้ง2อันก็บวกกันได้2ตำแหน่ง คำตอบของเราเติมจุดตรงไหนที่ให้หลังจุดมี2ตำแหน่งคะ เก่งมากค่ะ ก็คือหลัง6หน้า9เติมจุดทศนิยมไปตรงนี้นะคะ คำตอบของเราก็จะเป็น 66.96 แบบนี้นะคะมาเพิ่มความเข้าใจด้วยการทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะ ข้อที่1 47.3 คูณกับ2นะคะ อันนี้เป็นการเอาทศนิยมคูณกับจำนวนนับนะคะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งทศนิยมกับจำนวนนับนั้นให้ขวาสุดตรงกันนะคะ จุดทศนิยมไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ขั้นตอนแรกต่อไปเราก็คูณเหมือนกับการคูณจำนวนนับเลย ตัวคูณของเราเป็น1ตำแหน่งดังนั้นคูณ1บรรทัดก็ได้คำตอบเลยนะคะ เริ่ม2คูณ3เป็น6นะคะ2คูณ7เป็น14ใส่4ทด1 2คูณ4เป็น8บวกตัวทด1เป็น9นะคะคำตอบจะเป็นกี่ตำแหน่งหนูก็ต้องมาเอาจำนวนทศนิยมตัวตั้งบวกกับตัวคูณนะคะตัวนี้กี่ตำแหน่งคะตัวตั้ง1ตำแหน่งเก่งมากค่ะ บวกกับตัวคูณของเราเป็นกี่ตำแหน่งคะไม่มีจุดทศนิยมแบบนี้ก็คือ0ตำแหน่งนะคะดังนั้นคำตอบของเราก็จะต้องตอบกี่ตำแหน่งคะ1ตำแหน่งนั่นเองนะคะใส่จุดตรงไหนที่จะทำให้เกิดทศนิยม1ตำแหน่งคะหลัง4หน้า6ตรงนี้นะคะคำตอบของเราก็เลยจะได้เป็น 94.6 นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ โจทย์ของเราคือ 9.4 คูณ 2.6 นะคะ เราก็เอา 9.4 กับ 2.6 มาคูณกันโดยเขียนการคูณในแนวตั้งนะคะ ซึ่งจุดตรงนี้ไม่ต้องตรงกันก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ตรงนี้เป็นเลข 2 ตัวเหมือนกันจุดก็เลยตรงกันนะคะ แล้วเราก็เริ่มคูณจากขวาสุดนะคะ บรรทัดแรกก็เริ่มจากการเอา 6 คูณกับ 94 นะคะ บรรทัดที่ 2 ก็เกิดจาก 2 ตัวนี้นะคะ ก็คล้ายกันกับ 20 คูณกับ 94 นั่นเองนะคะ คูณโดยไม่ต้องสนใจจุดก่อน 6 4 24 ใส่ 4 ทด 2 6 9 เท่าไหร่คะ 54 บวกตัวทด 2 เป็น 56 นะคะ ก็เขียนเรียงกันไป ต่อไปตำแหน่งที่ 2 เอา 20 คูณก็เติม 0 ไว้ก่อน 2 4 เป็น 8 2 9 18 ใส่ 18 ได้เลยเพราะไม่มีหลักข้างหน้าให้เราทดแล้ว แล้วเราก็นำ2บรรทัดนี้นะคะ มาบวกกันเพื่อเป็นคำตอบนะคะ 4 บวก 0 ได้ 4 นะคะ 6 บวก 8 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 นะคะ 5 บวก 8 เป็น 13 บวกตัวทด 1 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 ไปข้างหน้า 1 บวก 1 เป็น 2 นะคะ ต่อไปก่อนตอบเราก็เอาจำนวนทศนิยมนะคะ ที่เป็นผลลัพธ์ของเรานะคะ ตัวตั้งมีกี่ตำแหน่งคะ 1 ตำแหน่งนะคะ คือตัวนี้ ตัวคูณมีกี่ตำแหน่งคะ 1 ตำแหน่งบวกกันได้กี่ตำแหน่งคะ2 ตำแหน่งคำตอบของเราก็จะเป็น 2 ตำแหน่ง เติมจุดตรงไหนคะ หลัง 24 นะคะ ก็จะได้เป็น 24.44 เป็นคำตอบนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 82.5 คูณกับ 7.9 เริ่มต้นเราก็มาเขียนในแนวตั้งก่อนเลยนะคะ ตรงนี้จะเอาจุดหรือไม่เอาจุดมาก็ได้นะคะ ตัวตั้งของเราคือ 82.5 นะคะ คูณด้วย 7.9 เวลาคูณก็ไม่ต้องสนใจทศนิยมนะคะ บรรทัดแรกก็จะได้จากอะไรคะ เอา 9 คูณกับ 82.5 หรือ 825 นั่นเอง ถ้าเราไม่สนใจจุดนะคะ บรรทัดที่ 2 ก็จะได้จาก 70 คูณกับ 825 นะคะ ขั้นที่ 1 ให้คูณจากขวามาซ้ายนะคะ 9คูณ5เป็น 45 ใส่ 5 ทด 4 นะคะ ต่อไป 9 2 18 บวกตัวทด 4 เป็น 22 ใส่ 2 ทด 2 นะคะ ต่อไป 9คูณ8ได้เท่าไหร่คะ 72 บวกตัวทด 2 เป็น 74 นะคะ ต่อไปหลักที่2นะคะ เป็นหลัก 10 เราเติม 0 ไว้หลักหน่วยก่อน 7คูณ5ได้ 35 ใส่ 5 ทด 3 7 2 14 14 บวกตัวทด 3 เป็น 17 ใส่ 7 ทด 1 7 8 56 บวกตัวทด 1 เป็น 57 นะคะ เราก็เอา 2 บรรทัดนี้มาบวกกันก่อนนะคะ เพื่อเป็นคำตอบ 5บวก0เป็น 5 2บวก5เป็น 7 4บวก7เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 ไปหลักถัดไป 7บวก7เป็น 14 บวกตัวทด 1 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 5 บวกกับ 1 เป็น 6 นะคะ คำตอบของเราจะเป็นกี่ตำแหน่ง หนูก็นำจำนวนทศนิยมของตัวตั้งกับตัวคูณมาบวกกัน ตัวตั้งมีกี่ตำแหน่งคะ 1 ตำแหน่งนะคะ ตัวคูณมีกี่ตำแหน่งคะ 1 ตำแหน่งเหมือนกันนะคะ 1 ตำแหน่งบวก 1 ตำแหน่งได้เท่าไหร่คะ ได้ 2 ตำแหน่งเป็นคำตอบนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็ต้องตอบทศนิยม 2 ตำแหน่งใส่จุดตรงไหนคะ ถึงจะกลายเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง หลัง 1 หน้า 7 เก่งมากค่ะ คำตอบของเราก็เลยจะเป็นเท่าไหร่คะ 651.75 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 12.36 คูณกับ 4.9 เริ่มต้นเราก็ นำมาเขียนในรูปของการคูณแนวตั้งนะคะ เอา 12.36 ตัวตั้งไว้บน แล้วก็ 4.9 ไว้ด้านล่างนะคะ โดย ขวาสุดจะต้องตรงกันนะคะ จุดทศนิยมไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นการคูณนะคะ ต่อไปเราก็คูณเหมือนกับการคูณจำนวนนับ คือเอาหลักหน่วยคูณก่อนนะคะ บรรทัดแรกก็จะได้จาก 9 คูณกับ 1236 นะคะ หรือ 1236 คูณแบบตัวเลขธรรมดาไม่ต้องสนใจจุดทศนิยมนะคะ บรรทัดที่ 2 ได้จาก 40 คูณกับ 236 เริ่มคูณจากขวาไปซ้ายนะคะ ตัวแรกเอา9คูณ6ได้เท่าไหร่คะ54ใส่4ทด5หลักข้างหน้า9 3 27บวกตัวทด5ได้เท่าไหร่คะ32เก่งมากค่ะใส่2ทด3ต่อไป9คูณ2เป็น18 18บวกตัวทด3เป็นเท่าไหร่คะ21เก่งมากค่ะใส่1ทด2 9 1เป็น9บวกตัวทด2เป็น11นะคะ บรรทัดที่2เอา40คูณเติม0หลักหน่วยไว้ก่อนนะคะ4 6 24ใส่4ทด2นะคะ4 3 12บวกตัวทด2เป็น14ใส่4ทด1 4 2เป็น8บวกตัวทด1เป็น9นะคะ4 1เป็น4จากนั้นเราก็เอา2บรรทัดนี้มาบวกกันเพื่อเป็นผลลัพธ์ของการคูณนะคะ4บวก0ได้4 2บวก4ได้6 1บวก4ได้5 1บวก9ได้10ใส่0ทด1 1บวก4ได้5บวกตัวทด1เป็น6นะคะ แล้วคำตอบของเราจะตอบกี่ตำแหน่งคะ เราก็เอาทศนิยมตัวตั้งบวกกับทศนิยมตัวคูณ ตัวตั้งมีกี่ตำแหน่งคะ2ตำแหน่งบวกกับตัวคูณมีกี่ตำแหน่งคะ1ตำแหน่ง2บวก1ได้3นะคะคำตอบของเราก็จะเป็น3ตำแหน่งนะคะใส่จุดตรงไหนถึงจะเป็นทศนิยม3ตำแหน่งคะ หลัง0หน้า5เก่งมากค่ะคำตอบข้อนี้ของเราก็จะเป็น 60.564 นั่นเองนะคะ สำหรับการคูณทศนิยมนะคะคุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ถ้ามีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาตอบให้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ